ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
มาแล้วจ้าสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีเดียร์ ดาริน ล่าสุดได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้ว แถมไม่ได้ปล่อยคนเดียวด้วย จะเป็นใครอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ
น้องเดียร์ ดารินกลับมาแล้วนะ แล้วก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจคนเดิมเสมอนะคะคนนี้แล้วก็เราจะมีผลงานเพลงณไหลหลงณจังงังนะคะ แล้วก็เพลงหอมรักมันเป็นการที่เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ อย่างวังผาก็ร้องเพลงแนวแรป
ครับ
แล้วเราก็อย่างเดียก็ร้องเพลงแนวลูกทุ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันดูมีสีสันดี แล้วก็พี่ๆทุกคนรวมถึงวังผาด้วยก็คือน่ารักและอบอุ่น เราทำงานเป็นทีมอะนะคะ เราไม่ใช่เป็นงานทำงานเป็นค่ายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วปล่อยทีเดียวสามเพลงรวดได้ข่าวว่า
สามเพลงรวดเลย
เพลงแรกณไหลหลงครับเป็นเพลงของผมเอง
อือหือ
ก็เนื้อหาก็จะประมาณว่า ผู้ชายแอบรักผู้หญิงแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเขาก็มีใจอยู่ด้วย
ค่ะ
แต่ว่ากลับมาสงสัยนิดนึงว่าทำไมเราถึงแบบว่า หลงเขาเหลือเกิน
อืม
นะครับสงสัยว่าเขาจะเล่นของใส่เราหรือเปล่าทำของใส่เราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วต้อง featuring กันด้วยเรามีท่อน
ต้อง featuring
หนึ่งที่ร้องกับเขาด้วย
เออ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  <laughs> นิดนึงนิดนึงในหน้าไหลหลงอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
แนะนำตัวนิดหน่อย ใช่ครับ จริงๆก็จริงๆผมก็ร้องมาบ้างครับแต่ไม่ถึงกับลูกทุ่งขนาดนี้
อืม
ใช่ก็มีหัดร้องบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ชอบร้อง R&B อะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อ่ามีการสอนการร้องกันไหมเพราะว่าเราร้องแบบแรปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับเขาก็จะแนะนำว่าวิธีการเอื้อนเป็นยังไงสำหรับเพลงลูกทุ่งครับ
สำหรับถือว่ายาก
ก็ยากครับท้าทายดี
เพลงณจังงังต่อเนื่องมาจากณไหลหลงนะคะ ก็เป็นเพลงแก้ของวังผา ซึ่งผู้ชายแบบแอบรักแอบหลงไหลเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าผู้ชายคนหนึ่งอะแอบรักแอบชอบเราไหลหลงเราตามติดมาตลอดแต่ทำไมไม่กล้าเข้ามาสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบเหมือนในเนื้อเพลงก็เหมือนแบบว่าระวังม้าจะคาบเอาไปกินประมาณนั้นเลยเหมือนเรื่องเนื้อหาของเพลงเลยอะนะคะ สรุปบทของสองเพลงเนี้ย ก็คือผู้ชายก็แสบเหมือนกัน ผู้หญิงก็แสบเหมือนกัน โดยการที่ทำของใส่กันทั้งคู่เลย
แล้วภาคจบมันจะอยู่ซิงเกิลต่อไป
ใช่แล้วค่ะ ก็ซึ่งก็ออกมาแล้วด้วยนะคะเป็นเพลงหอมรัก
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นเพลงคู่ของเรานั่นเอง
นี่
ก็จังหวะช้าๆสบายๆครับออกกลิ่นอายลูกทุ่งเต็มตัวครับ
MV ถ่ายทีสามเพลงรวดเลยไหม
คือจริงๆก็จะแยกวันถ่ายแล้วก็เพลงหอมรักเนี่ยเราไปทำการถ่ายทำที่แพนโดล่านะคะที่เขาใหญ่กันซึ่งจะบอกว่าอยากให้ทุกท่านนะคะติดตามชมผลงานของเพลงหอมรักมากๆเพราะว่า MV จะสวยมากๆเลยที่นั่นอากาศดีเพลงแบบก็เพราะเนาะ
ใช่
<laughs> ยอเพลงตัวเองนิดหน่อยนะใช่พวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าทางทีมงานของพวกเราก็จะทำทั้งโปรเจกต์เพลงแล้วก็จะมี
มีเสียงคุยด้วย
โปรเจกต์หนังเพลงซีรีส์หนังเพลง
ซีรีส์
อืม
ใช่ตามมาด้วยนะคะ
ค่ะรับชมรับฟังได้ที่ไหนคะ
ที่ช่องไทเทลรามาครับ แล้วก็ทางเพจไทเทลทีมครับ
ไปค่ะทุกคนตามไปหาชมหาฟัง3เพลงนี้แบบฉ่ำๆกันเลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย